สวัสดีครับทุกคน ฝรั่งตัดไม้อีก แบบเล็กๆ ไป
มีเฮ็ดงานเยอะ
อย่าเฮ็ดงานเยอะอันนี้ก็พูดถูกเฮ็ดงานเยอะ โอเคทำยาสะอาด ฝรั่งตัดไม้
นี่เนี่ยนี่จ้ะที่ FC ว่าอัน ต้นคือฟักทองนี่ต้นอีหยังต้นสุกินี่จ้ะนี่จ้ะ สุกินี่จ้ะ
ส่งลูกแล้ว
กำลังออกสองอันละจ้ะ สุกินี่จ้ะอันนี้ก็ออกนี่ก็ออกนี่ก็ออกโอ้ ใกล้จะได้กินละจ้ะ อันเมื่อวานนี่ออกน้อยน้อยฝรั่งเก็บไปสองหน่วยจ้ะ ฝรั่งเอาไปผัดใส่ไข่ละก็ กินกับขนมปังจ้ะ
อย่าฝรั่งกินส่งลูกแล้ว
กินสองอันแล้วสุกินี่
อย่าโอ้ยคนไทย
เอาไปกินกับขนมปังแซ่บอ่ะสิ
แซ่บแซ่บหวานหวาน ลุงลูก
หนึ่งหรือสองอัน
นั่นลุงลูก
หนึ่งอันอันเดียวเหรอ
อย่า อันนี้มีด้วย สองสามลูก เล็ก
ไม่โต
ๆยังเป็นโตอีก30 วันได้กิน พริกของคนไทย ดอกมาออกแล้ว อย่า จากที่เราได้กิน
รู้จะได้พริกแห้งไหมปีนี้
50 50คนไทยปีนี้
อากาศไม่ค่อยดีเนาะ
เอออากาศหนึ่งครั้งเป็นร้อนหนึ่งครั้งเป็นหนาวหนึ่งครั้งเป็นร้อน
นี่อันนี้มาดอกก็เยอะเลย
โอ้มาตกด้วยอย่าโวลคนไทย
ยอดมันเนาะยอดมันน่าจะเอาไป ผัดเนาะ แกงยอดพริกก็อร่อยอ่ะเนี่ย
แกงยอดวัสตัส
แกงยอดพริกเนี่ยเขาเรียกยอดพริกเนี่ยยอด
ยอดพริก อันนี้เป็นผักชอยที่คนไทยปลูก นิดเดียวใหญ่แล้ว ได้กินแล้วนิดเดียวทุกคน อ๋อผักชอยของคนไทย
ผักกวางตุ้งฮ่องเต้
ผัก อะไร
ผักกวางตุ้งฮ่องเต้
ผักคันดุงฮ่องเต้ <laughs> คนไทย เร็วๆทำสะอาด
โอ้ยเร็วๆอ่ะมันเหนื่อยนะ
วันนี้มีลมนิดเดียวคนอะไรสบายสบาย
ไม่สบายแต่หญ้ามันเยอะมาก
ฮ่าเป็นแบบนี้อย่า ทุกคนคนไทยทำทุกวันสะอาดอย่า
จะไม่เสร็จสักที
อยู่ที่นี่สตาร์ที่นู่น อยู่ที่นู่นสตาร์ที่นี่
ฝรั่ง
<laughs> อ่ะฝนตก2 วันตันหญ้าขึ้น
หญ้าขึ้นเต็มเลยเนาะ
ไม่ฝนตกตันเขาจกดีเป็นแห้งแห้งเป็นดี แต่มันมีหญ้าเยอะๆ ทุกคน มาเคลียร์คนไทยปีนี้ไม่ขึ้น เป็นเล็กๆแต่มีดอกแล้ว
ต้นเล็กๆนะ
นะต้นเล็กๆแต่มีต้นแล้วเฮียต้น ดอกแล้ว แต่มันก็ใช้ไม่ขึ้น เป็นสั้นพี่นี่ มะเขือเทศต้องฝรั่งขึ้นแล้ว เป็นสีกรีสีเขียว ช้าๆเป็นสีแดงจะได้กิน ชื่ออะไร
กะหล่ำปี
กะหล่ำปลีกับฝรั่งช้าๆกับสตัด ปิดทำหัว มีเยอะๆสวยไหม ไอ้น้ำทุกวันทำสะอาดทุกวัน ทุกคน นิดเดียวนิดเดียว กะหล่ำปลี ทำหัว ก็ปิดแล้วนิดเดียว ทุกคน ที่นู่น ก็ได้ปลูกข้าวโพด แต่เป็นเล็กๆขนาดนี้ แต่สตาร์ทดอกแล้ว
ดอกมาออกแล้ว
ดอกมาออกแล้ว
หญ้าเยอะขนาดนี้
อย่าเยอะขนาดนี้อย่าหมดคนไทย ฝรั่งทำนางนิดเดียวนิดเดียวทุกวันทุกคน นิดเดียวทุกวัน
อัน FC ถามว่าสวนเนี่ย ได้เช่าตลอดบ่ สวนเนี่ย ถ้าเกิดทางหลวงเขาบ่เฮ็ดอีหยังอะจ้ะเขาก็ได้เช่าตลอดชีวิตเลยจ้ะ ถ้าหลวงเขาบ่เอาไปเฮ็ดบ้านหรือว่าเฮ็ด ตึกเฮ็ดอีหยังเสียจ้ะเขาก็จะได้เช่าตลอดชีวิตของเขาเลยจ้ะ ถามว่าบ้านเนี่ย บ้านสวนเนี่ยเขาให้เฮ็ดแบบ หลังน้อยๆเพราะเขาได้นั่งพักนั่งเซานั่งเมื่อยกินข้าวซื่อๆจ้ะเขาบ่ได้เฮ็ดนอนบ่ได้จ้ะนอนบ่ได้จ้ะ เพราะว่าโนมีไฟจ้ะมีแต่น้ำ อัน ถ้าหลวงเขาให้ซื้อ เฮาก็ซื้อได้จ้ะแต่ว่าหลวงก็เสียเฮาให้เฮาซื้อบ่แค่นั้นแหละจ้ะ เพราะคนไทยกับฝรั่งปรึกษากันไว้ว่าถ้าหลวงเขาให้เฮาซื้อคนไทยกับฝรั่งก็สิซื้อจ้ะ ที่ตรงเนี้ยสิซื้อแล้วก็เฮ็ดบ้าน แล้วก็เฮ็ดเป็นสวนน่ะจ้ะ ใช่ไหมฝรั่ง
คนไทยเวลาคุณเอาไฟ แต่คุณซื้อไฟแดด หลายหลายคนซื้อแล้ว แต่ฝรั่งไม่อยาก
และหลายบ้านเนี่ย หลายๆสวนเนี่ยก็เจ้าซื้อไฟโซลาร์เซลล์กันละจ้ะแต่ว่าคนไทยยังบ่ซื้อจ้ะ คนไทยคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก <laughs> คิดโดนโดนนะจ้ะเด้อ <laughs> เสียดายเงินจ้ะเพราะว่าเฮาบ่ได้มานอนนะจ้ะแล้วสิเอาไฟไปเฮ็ดอีหยัง
ทุกคน ลมแข็งแรง คนไทยให้ฝรั่งดอกไม้ที่หู ใช่ไหม อาคนไทย
เวลา
นี่คนไทย คนไทย
ฝรั่ง
ยัง
ฝรั่งเป็นรจนาเอ้ยฝรั่งเป็นเงาะ เป็นเงาะเหรอ
Was das?
เงาะป่าพี่ดอกไม้ที่หู เงาะป่าดิ เงาะป่าทำไมไหนเงาะป่า
Go!
<laughs> ฝรั่ง
ลมลมลมแข็งแรง
ลมแห้งอยากจะดอกไม้หล่นอยู่หูลมแห้ง
ได้อยู่
เงาะป่า
ได้อยู่ จบแล้ว
เหมือนเงาะป่าเลยนะ โอ้ก็มาเก็บดอกไม้ด้วย โอ้ยฝรั่ง อันลมเฮ็ดงามบอกดอกไม้ดอก หักเต็มสวนเลยจ้ะ ลมแห้งๆจ้ะ
ร้อนร้อนขนาดนี้แต่ลมแข็งแรงฮะ
<laughs> ร้อนขนาดนี้แต่ลมแข็งแรงนะวะสัน ที่สวนนี่คือเก่านั่นแหละจ้ะ ทำความสะอาดสวนจ้ะเฮ็ดหญ้าเสียหญ้าบ่แล้วจักเทื่อจ้ะ แล้วก็เห็นเฮลิคอปเตอร์ว่าพุ่นน่ะ บินไปบินมาบินไปบินมาหลายรอบแล้ว เสร็จยัง
เสร็จแล้วกลมๆสวยไหม
เก่งขนาดนี้ สวย
กลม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 ทุกคนไทยเอา
เก่ง <laughs> ฝรั่งเก่งตลอดแหละ ฝรั่งหิวข้าวไหม
อย่าหิวข้าวเร็ว
<laughs> นึกว่าจะบอกว่าไม่
อิไม่หิวข้าวฝรั่งตลอด
ตลอดเลยหิวข้าวตลอดโอ้ยไม่เข้าใจคุณเลย
ฮัลโหลอากาศดีโอเคที่การ์
อากาศดีต้องหิวข้าวด้วยเหรอ
ที่สวนอากาศดีลมดีตอนนี้มา
ฮะแล้ว <laughs> ที่สวนอากาศดีลมดีดันดันดันหิวข้าววะดิ
อย่าอาบแดดด้วย
โอ้ย อาบแดดด้วยวันนี้แดดร้อน พร้อมแล้วเหรอ พุงไปออกแล้วเหรอ
ตรงนี้
นะ <laughs> ขมแมวดิขมแมว <laughs> ปล่อยสิปล่อย <laughs> โอ้สิดา
คนไทย
ลมแห้งแห้งเลยจ้ะลม
ลมแข็งแรง
ลมแห้งแล้วก็อากาศร้อนน้ำจ้ะแล้วก็ลมแห้งน้ำจ้ะ
ได้ไม่ได้เก็บผักบุ้งกิน
ยังไม่อยาก
เฮียน่าไล่มากของฝรั่ง
ตบพุงเปเปหิวหลาย โอ้
เห็นผักบุ้งเร็ว
เห็นผักบุ้งบนหิวเข่าทุกคน ฝรั่ง ลมแห้งขนาดเลยจ้ะ มันไปเห็นผักบุ้งแล้วมันหิวเข่าทุกคน ตอนนี้ผักทุกอย่างกำลังเริ่มขึ้นจ้ะ กำลังเริ่มขึ้นเริ่มงามจ้ะ ฝรั่งกำลังเคลียร์ถังปุ๋ยอยู่จ้ะ เฮ็ดปุ๋ยก็บ่ยากเด้จ้ะ กะหญ้าไม้ที่เฮาตัดนี่ล่ะจ้ะ ไม้ที่เฮาตัดอยู่สวนแล้วก็หญ้าที่เฮาเสียอยู่สวนเนี่ยจ้ะแล้วเอาไป ทิ่มกองหมักไว้น่ะจ้ะ ทิ่มกองหมักไว้บัดนี้2 ปี 3 ปีเฮาต้องตักออกมันก็เป็นปุ๋ยละจ้ะ บ่ได้เฮ็ดยากเลยจ้ะบ่มีอีหยังส่วนผสมอีหยังเลยจ้ะ ออร์แกนิกล้วนๆจ้ะ ธรรมชาติจ้ะ แค่หญ้าที่เฮาเสียเฮาไปกองกันไว้ซื้อ2 ปีมันก็2 ปี 3 ปีละจ้ะประมาณเนี่ยจ้ะมันก็เป็นปุ๋ยละจ้ะ
2 ปี 2 ปีเป็นปุ๋ยแล้ว
2 ปีเนาะ
มันออกปุ๋ย มันมีไหมข้างในทุกคนได้รอ3 ปี แต่เป็น 100% ปุ๋ย แต่หลายๆคนทำ2 ปีออกแล้ว
ปกติก็2 ปีละจ้ะเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่อีหยัง บ่ได้ใส่ยาบ่ได้ใส่สูตรอีหยังเอ็กซ์ตร้าทั้งนั้นแต่บ่มีอีหยังใส่จ้ะ มันเป็น หญ้าล้วนๆจ้ะ คล้ายๆกับว่าเฮาหมักหญ้าหมักใบไม้ใส่กันไว้อะจ้ะแต่เฮาบ่ได้ใส่อีหยังเลยจ้ะ แค่หญ้ากับใบไม้หมักรวมกันไว้2 ปีซื่อๆจ้ะแต่มันก็เป็นปุ๋ยเองจ้ะเฮ็ดบ่ยากดอกจ้า
สวัสดีครับ
Selam.
แม่มาเยี่ยมผมที่สวน
แม่ตัดผมแล้วอะ
Ja แม่ผมตัดผมแล้วสวยน่ารักตัดหมด
Oma kurz Haare.
ตัดสั้นตัดสั้น
Oma Schöne. Ah, vielleicht Regenwetter.
โอ้ยยาทำอะไรสิไปไทย
Sonne.
อะไร
เก็บของกลับบ้าน
กลับบ้านแม่ไปด้วยกลับบ้านด้วยกันไปกับรถ
Yes.
จะเป้าสปีดสมัครสปีด
Ah, ja, ja, mein Sohn mit Auto. Nach Hause geht's. Fertig Garten,
<laughs> เสร็จแล้ว
Kollege.
เสร็จแล้วสวน ไปกับลูกที่บ้านกับรถ
Ah, ja, ja, ja.
กลับมาแต่รถตอนเย็นแต่ผมส่งแต่รถที่บ้าน
Ja.
เป็นเกแล้ว <laughs>
Και Μαρία τώρα θα πούμε.
เอ้สาวมาเรีย
Μαρία, καλά είσαι; Είδα τις γαρίδες και το στομάτι μου πήγαινε γαργάρα. Άντε ρε Μαρία, στέλνουμε καμιά γαρίδα.
กาเลียน
Ναι, κούκλα μου. Πήγατε βαρκάδα, πήγατε ωραία πράγματα.
<laughs>
Ωραία Μαρία. Καλοπερνάτε, μπράβο.
Ja, καλοπερνάτε.
Α, τώρα η Μαρία είναι στην Καλαμάτα.
Καλαμάτα.
Καλαμάτα πάει.
ลมทำลูกแพรหล่น
Μαρία Καλαμάτα.
ลมทำหล่น เสียดายมากเลยทุกคน
ลมทำลงข้างล่างฮะ
Birne, birne.
เบียน
ลูกแพร
Τρώει, όχι, αυτά, άγορα είναι.
เออ
Τα τρώει.
Πέσανε κάτω.
Α, bye bye.
โอเคทุกคน กลับบ้านแล้ว ฝรั่งกับคนไทยเสร็จแล้ว กลับบ้านแล้ว บายบาย สวัสดีครับ บายบายทุกคน <laughs> บายบาย
Papi. Tschüss.
กลับบ้านแล้ว 2 ทุ่มแล้ว
กลับบ้าน สาดฝนตก
Γιάννη, γεια χαρά, Γιάννη.
นั่นฝนจะตก
Mami, 3 Wochen, 3 Wochen, Mama kommen in Griechenland an.
แม่พูดก็ไปเที่ยวด้วย อีก 2 อาทิตย์ไปด้วย
อีก 2 อาทิตย์แม่ย่าไปเที่ยวกรีกจ้า
ไม่มีอะไรทำอะไรที่นี่กะบุตร
แม่ย่าทนบ่ไหวแล้ว แม่ย่าไปเที่ยวกรีกแล้วว่าซั่นว่า ถิ่มคนไทยกับฝรั่งอยู่นี่แล้ว เห็นบ่บัดเนี่ย <laughs> สรุปแล้วก็ถิ่มคนไทยกับฝรั่งอยู่เยอรมัน แม่ย่าไปเที่ยว สรุปแล้วคนไทยกับฝรั่งไอ้เบิ่งสวนสองสวนจ้า
Ja, มีสองสวนที่หลัง ไปข้างบน ไปข้างล่าง ไปข้างบน ไปข้างล่าง
โอเคจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า
บายบาย
บ๊ายบายจ้า